พิษเข้าเรารู้ไหมครับวันนี้เราพิษเข้าทางไหนบ้างรู้ไหม
อากาศ
อากาศครับ
ค่ะ
อาหาร
อาหาร
นะครับมีอะไรครับ
มลพิษรอบข้าง
สัมผัสมลพิษอะเยอะแต่เราทราบไหมครับว่ามันเข้าตอนไหนเข้าปริมาณเท่าไหร่และอะไรที่เข้าบ้างรู้ไหมครับ
ไม่รู้
นี่คือมารู้กันเรื่องของสมดุลก่อนนะครับวันนี้เนี่ยร่างกายมนุษย์เราเนี่ยที่อายุบางคนดูแก่เร็วนะครับบางคนป่วยเป็นโรคแปลกๆนะครับก็เกิดจากพิษในร่างกายนะครับที่สูงกว่ามาตรฐานนะครับสุดท้ายก็เป็นโรคนะครับเพราะงั้นวันนี้เนี่ยถ้าเกิดพิษเราเกิดเข้านะครับทางธรรมชาติเลยเมื่อครั้งที่ก่อนเราได้เรียนเรื่องโปรใช่ไหมน้ำหนักเราจะอ้วนจะท้วนเราจะหุ่นดีมันก็เกี่ยวกับการนำเข้าออกของพลังงานในร่างกายรวมทั้งเรื่องของพิษเหมือนกันใช้หลักการเดียวกันครับถ้าพิษเข้าร่างกายนะครับแล้วเกิดออกน้อยป่วยไหมครับ ป่วยแน่
ป่วย
ดังนั้นเนี่ยวิธีการทำให้เราอายุยืนและแข็งแรงก็คือจะต้อง ส่วนที่มันเกินเนี่ยจะทำให้เราป่วยก็คือข้อที่หนึ่งก็คือต้องล้างพิษครับถ้าคุณเข้าเยอะ คุณต้องพยายามเอาออกร่างกายจะมีปริมาณของการนำออกของสารพิษโดยล้างที่ตับเนาะแล้วก็ขับที่ไตอย่างนี้นู่นนี่นั่นแล้วก็ออกทางเหงื่ออะไรออกมาหลายทางนะทางทวารทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นอุจจาระปัสสาวะออกทางเหงื่อเนี่ยมันมีวิธีการออกแต่มันจะมีปริมาณที่ออกจำกัด คือร่างกายเราจะทำได้ระดับหนึ่ง ถ้าเราเกิดต้องไปอยู่ในสภาวะหรือเรากินอะไรที่มันแบบสารพิษในร่างกายเยอะเราต้องทำยังไงก็ได้ให้เกิดการเอาออกพิษที่เยอะขึ้น อยู่เฉยๆมันไม่เพิ่มขึ้นหรอกเราจะต้องใช้วิธีการต่างๆเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะครับหรืออีกทางหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยคุณเองเนี่ยรู้ว่าร่างกายเราอ่ะมันมีปริมาณในการกำจัดพิษอยู่สมมติว่าตีเป็นตัวเลขแล้วกันสมมติว่า100หน่วย นะครับ100หน่วยคุณจะต้องทำยังไงให้สารพิษเข้าร่างกายเนี่ยไม่เกิน100หน่วยต่อวัน อะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วก็จะร่างกายสมดุลเป็นคนที่ พิษน้อยแล้วก็ไม่ป่วยเป็นโรคแปลกๆนะครับนี่คือมี2วิธี นะครับแค่ถ้าเรารู้หลักนี้ก็คือเลี่ยงพิษนั่นเองจะกินอะไรก็ล้างให้สะอาดเช่นผักผลไม้ก็ล้างมันกี่น้ำก็ไม่รู้เอาน้ำผ่านแล้วใส่สารนู่นสารนี่ล้างหรือไม่ก็จะกินอะไรก็ต้องเป็นออร์แกนิกอะไรอย่างนี้นะครับหรือไม่ก็ต้องไม่ไปที่มีมลพิษ คือต้องเลี่ยงพิษมี2วิธีในการไม่ให้พิษเกินในร่างกายนั่นก็คือล้างออกล้างพิษออกกับเลี่ยงพิษไม่ให้เข้าร่างกายมากขึ้นดังนั้นถ้าเราเลือกได้นะครับเราก็ควรเลี่ยงพิษเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันเข้ามาแล้วอ่ะเราไม่รู้ล้างซะบ้าง